สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะจ๊ะเสบียงบุญของคุณกำลังส่งผลใดให้คุณในขณะนี้ เรามาดูกันซิว่าเสบียงบุญของคุณเนี่ยกำลังส่งผลใดให้คุณในขณะนี้ การอ่านไพ่ของเราเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะเป็นภาพรวมนะเป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะ ไม่สามารถตรงกับดวงใครได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความเพลิดเพลินนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะจ๊ะ เสบียงบุญของคุณกำลังส่งผล เรื่องใดให้กับคุณในขณะนี้ ทำจิตให้เป็นสมาธินะ ถ้าคุณเชื่อ คุณตั้งจิตตั้งใจรับชมและรับพลังงานหน้าไพ่ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถปิดคลิปหรือเลื่อนคลิปผ่านไปได้เลยนะจ๊ะ โอเคไหมเสบียงบุญของคุณกำลังส่งผลเรื่องใดให้คุณในขณะนี้ พลังงานตัวตน นะ เป็นพลังงานของราชินีถือถ้วย พลังงานของคนใจดี พลังงานของคนที่มีความสุข พลังงานของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ พลังงานของอ่าคนที่อยู่ในจังหวะ ที่มีความสุขแห่งชีวิต ความสมหวังนะเสบียงบุญของคุณเนี่ยบอกว่าเนี่ยคุณกำลังจะสุขสมหวัง คุณกำลังจะมีความสุขนะ ความสุขความสมหวังสิ่งที่คิดสิ่งที่คาดสิ่งที่ปรารถนาจะเป็นไปตามประสงค์ ราชินีถ้วย เสบียงบุญของคุณกำลังส่งผลเรื่องใดให้กับคุณในขณะนี้ พลังงานของไพ่ The World เป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นเนาะงานต่างประเทศก็โดดเด่นด้วยนะไพ่ The World นะความอุดมสมบูรณ์นะเกิดขึ้นคุณจะสุขสมหวังคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะเขาเรียกว่าได้ดั่งใจปรารถนาได้ดั่งใจหวังได้ดั่งใจหมายนะงานโซเชียลโดดเด่นงานต่างประเทศโดดเด่นใครรอบินมีโอกาสได้บินด้วยหรือขณะนี้ใครอยู่ต่างประเทศเออขณะนี้ใครอยู่ต่างประเทศนะบอกเลยว่าเลิศบอกเลยว่าสมหวังบอกเลยว่าปังเออตอนนี้ปังนะ การต่างประเทศโดดเด่นธุรกิจต่างประเทศก็โดดเด่นด้วยนะสิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังเอาไว้จะประสบความสำเร็จมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในเกณฑ์ดวงชะตาของคุณเสบียงบุญของคุณกำลังส่งผลเรื่องใดในขณะนี้อีกนะโอ้โหหกไม้เท้าชัยชนะความสำเร็จความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ไพ่หกไม้ Six of Wands เป็นไพ่ของ ชัยชนะเป็นไพ่ของความสำเร็จเป็นไพ่ของ ความสมหวัง เออนะ การงาน การงานจะประสบความสำเร็จ การงานจะมีการความเจริญรุ่งเรืองนะ เออ นะ เรื่องใดๆที่เป็นปัญหาคุณจะชนะนะ เออ หกไม้เท้าคือชัยชนะนะ หกไม้เท้าคือความสำเร็จนะ เสบียงบุญของคุณกำลังส่งผลเรื่องใดให้กับคุณในขณะนี้อีกนะ โอ้โห มาเป็นไพ่ของจัสติก อ๋อ เป็นพลังงานความชัดเจนความยุติธรรมนะ เรื่องใดๆที่ เออ คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม มันไม่ชัดเจน มัน เออ ไม่ ไม่ให้ความเสมอภาคกับตัวของคุณเลย นี่คุณกำลังจะได้ ความยุติธรรม ความเสมอภาค การงานดีนะ การเซ็นสัญญาผ่านงานเอกสารผ่าน อืม เนาะ การสอบสัมภาษณ์สอบแข่งขันผ่าน สอบบรรจุผ่านนะ บางคนก็จะได้เซ็นสัญญา บางคนก็จะได้บรรจุงาน บางคนก็จะได้ เขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่า ได้เป็นคนของคนในองค์กรอย่างเต็มตัว เออ ประมาณนี้เลยเกิดขึ้นนะ มองเห็นพลังงานของความถูกต้อง เออ นะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักความยุติธรรม คุณอาจจะเป็นคนชอบความถูกต้อง แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกยังไง ตรงไปตรงมา เออ ประมาณนี้เนาะ เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่มีความอ่อนโยนและความละมุนนะ สิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนเนาะ พลังงานคุณดีนะ สี่ใบเปิดมาพลังงานคุณดีนะ เป็นไพ่ของผู้ที่มีเสบียงบุญค่อนข้างดีเลย คนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ เรามาดูกันอีกซิว่าเสบียงบุญของคุณเนี่ยกำลังส่งผลเรื่องใดกับคุณในขณะนี้อีก โอ้โห The High Priestess อื้อหือ พลังงานของคนมีเสน่ห์ พลังงานของคนที่มีเขาเรียกว่ามีพลังอำนาจอยู่ในตัวอยู่แล้วอะ เออ คุณมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้วอะนะ พลังงานของ The High Priestess พลังงานของเทพีพระจันทร์ พลังงานของผู้ทรงพลังอำนาจ พลังงานของผู้ทรงด้วยเสน่ห์ พลังงานของผู้ทรงด้วยเวทมนต์ที่อยู่ในตัว เออ ตัวของคุณเนี่ยเหมือนเป็นคนมีมนต์สะกดอะ เออ ใครเห็นใครก็แบบต้องมนต์อะ เออ ต้องมนต์ของคุณอะ เออ มี อาจจะมีแบบของดี มีณจังงัง เออ นะ เสบียงบุญเป็นบุญที่ติดตามมา เป็นเขาเรียกว่าคนที่มีของอะ มีของติดตามมา ของเก่าติดตัวมา อะไรประมาณนี้เลยนะ บุญเก่าเนาะ การปฏิบัติดีนะ การปฏิบัติดี การกระทำดีเนาะ คุณงามความดีสะสมบุญบารมีมา เห็นไหม
ดึงก้าวถูแล้ว
ส่งผลให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ
บับบี้ดึงก้าวถูแล้ว
ส่งผล ส่งผลให้คุณเนี่ย เอ่อ ได้ ได้รับ อ่า สิ่งดีเกิดขึ้น เนื่องด้วยว่า เอ่อ สิ่งดีที่คุณหมั่น หมั่นสร้าง หมั่นทำอ่ะ เออ นะ เป็นเสบียงบุญที่ส่งผลให้คุณเนี่ยได้รับความยุติธรรม ได้รับความสุข ได้รับความสมหวัง เห็นไหม ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ลางสังหรณ์นะแม่นยำนะเป็นช่วงที่ลางสังหรณ์แม่นยำเป็นช่วงที่ sense ของคุณเนี่ยดีด้วยเออช่วงเนี้ยลางสังหรณ์แม่นยำ sense สัมผัสก็ดีนะเป็นช่วงที่ก่อเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นนะในช่วงนี้เป็นเสบียงบุญที่เหมือนกับว่าเนี่ยผลบุญกุศลนะเสบียงบุญของคุณเนี่ยกำลังส่งผลให้คุณประสบความสมหวังเกิดขึ้นมาดูกันต่อซิเสบียงบุญของคุณกำลังส่งผลเรื่องใดกับคุณอีกในขณะนี้เป็นพลังงานของราชินีไม้เท้าโอ้โหพลังงานของคนประสบความสำเร็จพลังงานของคนที่ บางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะบางคนเจอเจ้านายดีบางคนได้เป็นเจ้าของธุรกิจบางคนอ่าได้ได้เป็นแบบ เป็นใหญ่เป็นโตอ่ะเออเนาะสิ่งดีเกิดขึ้นนะธุรกิจกิจการโดดเด่นนะความสำเร็จเรื่องการงานโดดเด่นนะเป็นคนมีเสน่ห์ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากเลยเชื่อไหมเพราะว่าราชินีถ้วยราชินีไม้ขึ้นมานะคนเก่งคนฉลาดคนมีเสน่ห์คนมีความมั่นใจในตัวเองคนมี passion คนมีไฟในการทำงานอะ ส่งผลนะให้ดวงชะตาคุณเนี่ยพบกับเส้นทางแห่งแสงสว่างเส้นทางแห่งความสำเร็จเสบียงบุญของคุณมาดูกันต่อซิว่าเสบียงบุญของคุณกำลังส่งผลเรื่องใดให้กับคุณในขณะนี้อีกนะโอ้โห ราชาเหรียญนะไพ่แห่งเศรษฐีไพ่แห่งความมั่งคั่งไพ่แห่งความร่ำรวยนะ ฐานะการเงินจะดีขึ้นจะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยหรือไม่งั้นเนี่ย คุณก็อาจจะเจออะไรบางอย่างที่มันแบบอ่าฮะมีความ ทำให้คุณน่ะรวย เออเนาะอาจจะเจอคู่ดีเออก็ได้อาจจะเจอคนการเงินฟลุกๆก็ได้อาจจะประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจกิจการที่ทำอยู่จนมีความมั่งคั่งร่ำรวยอู้ฟู่ งานต่างประเทศเด่นมากเลยนะบอกเลยนะใครอยู่ต่างประเทศงานคุณเด่นมากใครจะบินประสบความสำเร็จได้ดั่งใจหวังนะเออเนาะธุรกิจต่างแดนธุรกิจข้ามชาติโอ้โหเด่นมากอ่ะเสบียงบุญของคุณกำลังส่งผลเรื่องใดให้คุณในขณะนี้อีกนะเป็นพลังงานของ Three of Cups สามถ้วย เลิศ เลิศอยู่นะพลังงานสามถ้วยพลังงานแห่งความมั่งคั่งเอ้ยพลังงานแห่งความโชคดีโชคดีข่าวดีเรื่องดีเกิดขึ้นนะบางคนได้รับข่าวดีเรื่องการเงินบางคนได้รับข่าวดีเรื่องความประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจบางคนจะได้รับข่าวดีเรื่องการงานที่ทำเออนะบางคนกำลังจะได้รับข่าวดีมีเรื่องยินดีเกิดขึ้นมีโอกาสได้ สังสรรค์ปาร์ตี้มีงานเฉลิมฉลองเออบุคคลดีบริวารดีหุ้นส่วนดีสามถ้วยเนี่ยเนาะเป็นเรื่องดีเป็นสิ่งดีเกิดขึ้นอะเสบียงบุญของคุณส่งผลให้คุณได้พบกับคนที่ดีพบกับเพื่อนดีพบกับกัลยาณมิตรดีพบกับหุ้นส่วนดีพบกับ partner ดีนะพบกับคนอุปถัมภ์ดีเนี่ยสามถ้วยตรงเนี้ยอะ อ่าห้าไม้เท้า การแข่งขัน ถ้าสอบแข่งขันคุณชนะขาดลอย อืม บอกเลย สอบบรรจุคุณก็จะได้นะ สอบสัมภาษณ์คุณก็จะผ่านนะ การสอบแข่งขันหรือการงานการประมูลงานนู่นนี่นั่นก็ผ่านนะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เออ ถ้า ถ้าดวงชะตาอันนี้เป็นบางพลังงานบางคนนะ อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของคุณคน คนเดียว บางคนมีเรื่องงานเกี่ยวกับระบบงานราชการอะไรอย่างเนี้ยเนาะ ยุ่งยากวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย คุณจะผ่านนะ บอกเลยคุณจะผ่านนะ เพราะว่าจะติ๊กมากับห้าไม้ อืม เสบียงบุญของคุณส่งผลอะไรให้กับคุณอีก ห้าไม้กับห้าเหรียญ เงิน เงินขาดแคลน ยุ่งวุ่นวายเนาะ ยากลำบากก่อนหน้านี้ ใครเจอกับความยากลำบาก ใครเจอกับปัญหา ใครเจอกับอุปสรรค ใครเจอกับการเงินที่ เอ่อ มันขาดมือ ใครเสียเงินไปแล้ว ใครมีเหตุมีเรื่องที่เสียเงินออกไปโดยไม่ใช่เหตุไม่ใช่เรื่อง หรือว่าใครมีปัญหาอะไรที่ต้องจ่ายเงินไปก่อนหน้านี้ จ่ายเงินให้กับ บริวาร จ่ายเงินให้กับอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณน่าจะมีโอกาสที่มันจะมีแนวทางในทางที่ดีขึ้น เออ เกิดขึ้นและในช่วงจังหวะเวลานี้ เห็นไหม ปัญหาต่างๆ ความยุ่งยากต่างๆ จะคลี่คลาย ใครติดขัดเรื่องการเงินจะคลี่คลาย การงานที่มีปัญหาจะคลี่คลายนะ บางคนจะได้เดินทาง เนาะ เดินทางเพื่อไป เขาเรียกยังไงอะ ไป อ่า เขาเรียกว่า ไป ไปทำบุญก็ได้ หรือว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าถ้ารู้สึกว่าพลังงานคุณไม่ดี หรือว่ารู้สึกว่าดวงช่วงเนี้ยมันสะดุดติดขัด มันไม่ลื่น มันไม่โฟลว์ มันไม่โปร มันไม่ไหลเลยอะแม่ เอายังไงดีเนาะ ลองไปสถานที่แบบตามแม่น้ำ ไปเที่ยวทะเลบ้าง หรือว่าไปเที่ยวน้ำตกบ้าง เออ ช่วงนี้หน้าฝนก็ไปเที่ยว อ่า สวนสาธารณะที่เขามี อ่า มี มี มีบึง มีคลอง มี อ่า น้ำพุ มีอะไรอย่างเงี้ย เออ ที่แบบร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ย เออ เพื่อเคลียร์ energy เคลียร์พลังงาน เพื่อคลาย บางทีเขาบอกว่าการเดินทางไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือระยะไกลเนี่ย ก็เป็นการเสริมดวงแก้เคล็ดได้อีกรูปแบบหนึ่ง อ่ะ เรามาดูกันซิว่าเสบียงบุญของคุณเนี่ยกำลัง อ่า ส่งเสริมช่วยเหลือเรื่องใดให้คุณในขณะนี้อีกนะ โอ้โห The Fool เห็นไหม ปัญหาจะคลี่คลาย เรื่องราวความยุ่งยากจะคลี่คลาย ใครติดขัดเรื่องการเงินจะคลี่คลาย ปัญหาที่ไม่ดีจะคลี่คลาย สิ่งดีจะเกิดขึ้น คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ บางคนได้เดินทางจริงๆนะ ความสุขความเป็นอิสระ ความหลั่นล้าจะเกิดขึ้นเนาะ อิสรภาพ จะเกิดขึ้นเนาะ เออ ไพ่ The Fool แล้วก็มา โอ้โห เขาล่วงมาเองเลย The Sun The Fool แล้วก็มา The Sun การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม เกิดใหม่ใช้ไรกว่าเดิมอะไรประมาณนี้เลยนะ ความสุขความสำเร็จความสมหวังเกิดขึ้นเนาะ เป็นไพ่ของคนที่พลังงานที่เหมือนกับว่า เอ่อ หมดสิ้นโชคชะตา อ่า อันเลวร้าย หมดสิ้นบททดสอบ อ่า อันที่เหนื่อยยาก แล้วได้พบความสุขความสำเร็จ ได้พบกับแสงสว่าง หนทางแห่งอนาคตที่ดี เออ ประมาณนี้เลยดวงของ ของคุณนะ เสบียงบุญของคุณชัดเจนมาก แสดงว่าคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยนะ พลังงาน The Sun ขึ้นมาเนี่ยเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าเนี่ย พลังงานแห่งบุญ พลังงานแห่งชื่อเสียง พลังงานแห่งแสงสว่าง แสดงว่าตัวของคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนชอบให้แสงสว่างคนอื่น อาจจะเป็นคนชอบนำทางคนอื่นให้ไปพบกับความสุขความสำเร็จ อาจจะเป็นคนชอบนำทางคนอื่นให้ไปพบกับแสงสว่างแห่งชีวิต เออ ประมาณเนี้ย ได้มีความรู้สึกเช่นเนี้ย ที่ ที่อยากจะพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยดี พลังงานของคุณมาเต็ม คุณมาถูกทางด้วยนะ ในสิ่งที่คุณ ในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ สิ่งที่คุณทำอยู่นะ อ่ะ ราชาถ้วย ราชินีถ้วย ราชาถ้วย คุณจะเจอคนเปย์ เจอคนช่วยเหลือ เจอคนอุปถัมภ์ หรือเจอคู่ที่ดี ถ้าไม่เป็นคู่ ก็อาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นพี่น้องที่ดี เพื่อนฝูงที่ดี บริวารที่ดี เออ หรือเจอเจ้านายใจดี อะไรประมาณเนี้ยนะ ดวงของคุณเนี่ย เสบียงบุญของคุณเนี่ยจะดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามา จะผลักปัญหาความยุ่งยากออกไป จะผลัก อุปสรรคออกไป แล้วพยายามดึงดูดคนใจดี พยายามดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามา นี่คือเสบียงบุญของคุณได้ส่งผล เขาบอกว่า ทำดีเอาไว้สร้างกุศลเอาไว้ทำบุญเอาไว้ไม่สูญเปล่า อย่างน้อยเนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะย้อนกลับมาช่วยเราได้ เออ ประมาณนี้เลยนะ อ่ะ อ่ะ แปดไม้เท้า ไพ่คุณเจริญนะ ไพ่คุณก้าวหน้า แล้วหนึ่งถ้วยข่าวดี ความรักที่ดี ถ้าใครโสดนะ เจอความรักที่ดีแน่นอนนะ แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วคู่ของคุณจะส่งเสริมที่ดีมาก อ่า การเงินที่ดีข่าวดี อ่า สิ่งดีเกิดขึ้น ถ้วยแห่งความสำเร็จ ถ้วยแห่งความสุข ถ้วยแห่งความสมหวัง ถ้วยแห่งความเจริญรุ่งเรือง ถ้วยแห่งรางวัลชีวิต อื้อหือ หนึ่งถ้วย นะ เดอะซันขึ้นมาเคลียร์เลยคลิปนี้ เสบียงบุญคุณเด่นมาก พร บุญ บุญเนี่ยส่งผลเห็นไหม ถ้วยใบเนี้ย คือเขามีแสงออร่าออกมาจากถ้วยอะ เหมือนกับว่าเนี่ยบุญของคุณเนี่ยเต็ม บุญของคุณเยอะ กุศลที่คุณสร้างเนี่ยเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อดีตชาติ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันชาติที่คุณได้สร้างมา เยอะ แล้วส่งผลส่งเสริมให้คุณได้พบกับความเจริญก้าวหน้านะ แปดไม้คือความก้าวหน้าอยู่แล้วนะ เขาบอกว่าเสบียงบุญน่ะส่งผลให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรืองนะ แล้วได้พบกับคนที่ดี กัลยาณมิตรที่ดี บริวารที่ดีครอบครัวที่ดีนะ คนรอบตัวที่ดี นี่คือเสบียงบุญที่คุณสร้างที่คุณทำ ก็เหมือนประมาณว่า พอจะลำบากพอจะแย่จะมีคนหยิบยื่นไม้มือมาช่วย พอจะลำบากพอจะแย่มันจะมีเหมือนว่ามันตกไม่สุดอะพอจะตกไม่ตกก็จะมีคนอุปถัมภ์พอจะตกไม่ตกก็จะมีคนแก้ให้จะมีคนช่วยอะไรอย่างเนี้ยประมาณนี้เลย นี่คือดวงของคุณนี่คือเสบียงบุญของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนที่เขาบอกไงเนาะสะสมเอาไว้บุญอะวันนี้ไม่เห็นผลวันหน้าเขาช่วยเราได้ โอเคนะ ประมาณนี้นะสุขสมเรื่องสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาเสบียงบุญของคุณกุศลบุญของคุณจงช่วยส่งเสริมให้คนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ มีแต่ความเจริญและมีแต่ความก้าวหน้าตลอดไปนะคะ โอเคนะ สวัสดีจ้า